สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตัวเต็ม สองร้อยยี่สิบหก และก่อนจะเริ่มมังงะนะฮะผมขอชี้แจงเนี่ยผมถึงบางคนที่ได้บอกว่าพี่ครับไมค์แตกใช่แล้วพี่เนี่ยนอกจากน้ำแตกแล้วพี่ยังไมค์แตกด้วยคืออย่างนี้หูฟังผมเนี่ยเป็นรุ่น จี สองสามศูนย์ ใช่ไหมผมซื้อมาประมาณเก้าปีแล้วแล้วคุณลองดูสภาพดิมันก็หลุดหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่แล้วเวลาผมใส่เนี่ยคือไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นพลาสติกมันเจ็บหูใช่ไหมและไอ้ตรงนั้นมันก็หลุดเว้ยผมก็ไม่ได้ซื้อใหม่สักทีประเด็นคือผมก็หยิบไอ้ตัวเนี้ยที่มันหลุดอะมาประกบตรงเนี้ยแล้วผมก็มาใส่หูผมง่ายๆเลยคือมันยังใช้งานได้นั่นเองแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเห็นด้วยกับคำว่าเสียงแตกเนี่ยผมจะได้ซื้ออันใหม่แต่ใจจริงแล้วผมไม่ได้อยากซื้อนะโอเคเนี่ยผมตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดเมื่ออาณาเขตของสุคุนะสามารถฟันเขตแดนของอาณาเขตของโกโจลงได้การโจมตีของสุคุนะเนี่ยก็ได้เฉือนโกโจเป็นครั้งแรก และเหมือนในตอนนี้ตัวของโกโจเองนะฮะสายตาเขาเนี่ยบ่งบอกเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยตกใจไม่ใช่น้อยจากนั้นภาพเราตัดมาหาฝั่งของยูจิยูจิตอนนี้ที่กำลังดูเนี่ยก็ได้พูดออกมาเซนเซจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่การต่อสู้โกโจนะฮะได้ใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาบาดแผลตัวคุซากาเบะที่กำลังดูการต่อสู้เนี่ยก็ได้พูดออกมาคุณไสยย้อนกลับจากนั้นทนายงูนุมะเนี่ยก็ได้พูดเสริมแต่ว่าตราบใดที่ยังอยู่ในอาณาเขตของสุคุนะก็ยังต้องเผชิญหน้าอยู่กับโคมี่นะไม่ถ้วนต่อเนื่องอยู่ดีจากนั้นโจโซเนี่ยก็ได้พูดต่ออาณาเขตของสุคุนะน่ะเป็นอาณาเขตแบบเปิดไม่ใช่แบบปิดเพราะฉะนั้นแล้วการกล่าวหนีนะไม่ใช่เรื่องยากเลยสักนิดและฮาคาริเนี่ยก็ได้พูดเสริม ก็อย่างที่ว่านั่นแหละต่อให้อาณาเขตอารามส่งซ่อนมาเนี่ยจะปกคลุมเมืองชิบูย่าก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดเป็นความเร็วของตัวอาจารย์โกโจแล้วก็ยอมสามารถหนีออกจากอาณาเขตนี้ได้แน่แต่แล้วคุซากาเบะเนี่ยก็ได้พูดต่อที่พวกนายกำลังพูดอยู่มันคือการใช้การเคลื่อนที่ในพริบตาของตัวโกโจซาโตรุและสิ่งนั้นก็เกิดจากการอัดพื้นที่บวกกับพิกัดที่ได้ทราบจากการใช้งานมุเกนของเจ้าหมอนั่นพองั้นแล้วหลังจากที่หมอนั่นถูกทำลายอาณาเขตแบบนี้แล้วก็บางทีแล้วการใช้งานอาคมนะน่าจะไม่สามารถใช้ได้สักพักและเสียงของมิวะเนี่ยก็ได้พูดมางั้นแบบนี้ก็หมายความว่าตัวของอาจารย์โกโจนะเจอต่อเข้าแล้วสินะคะจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของสุคุนะกับโกโจในตอนนี้เนี่ยใบหน้าของโกโจร่างกายของโกโจนะฮะได้ถูกฮาชิและใครเข้าโจมตีอย่างไม่ยั้งและโกโจที่กำลังโดนโจมตีอยู่เนี่ยก็ได้คิดในใจบอกตามตรงว่าดีใจชะมัดเพราะเหมือนในตอนนี้นะถ้าพูดในเรื่องประสิทธิภาพของอาคมแล้วก็ตัวฉันนะแข็งแกร่งกว่าซึ่งเหมือนในตอนนี้ตัวของสุคุนะเนี่ยกำลังหัวเราะด้วยความสะใจ แต่แล้ววินาทีนั้นอาจารย์โกโจเนี่ยก็ได้พุ่งตัวออกจากจุดเดิมทำให้ในตอนนี้สุคุนะเนี่ยก็ได้พุ่งตัวตามเมื่อสุคุนะได้พุ่งตามตัวของอาจารย์โกโจทันสุคุนะตอนนี้เนี่ยก็ได้พุ่งเข้าโจมตีนี่แกคิดว่าฉันจะปล่อยให้แกหนีได้หรือไงสิ้นคำพูดนั้นสุคุนะก็ได้เตะเท้าซ้ายใส่โกโจแต่ว่าโกโจเนี่ยก็สามารถรับได้และจากนั้นโกโจเนี่ยก็ได้ต่อยกลับเช่นกันแต่ว่าสุคุนะเนี่ยก็สามารถหลบได้ซึ่งเมื่อในตอนนี้การต่อสู้ทางกายภาพเนี่ยเป็นไปอย่างสูสีสุคุนะตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจถึงแม้จะมีการใช้งานคุณไสยย้อนกลับอย่างเต็มที่แต่ก็ยังเคลื่อนที่ได้ไม่เร็วส่วนโกโจตอนนี้เนี่ยก็เริ่มวิเคราะห์การต่อสู้จากการที่หมอนั่นขยับตัวมาจากจุดเดิมซึ่งนั่นก็หมายความว่าแกนกลางของการใช้งานอาณาเขตอารามส่งซ่อนมานะไม่ใช่ตัวของสุคุนะงั้นแบบนี้แกนกลางของอาณาเขตครั้งนี้ก็หมายถึง ตัวของอารามงั้นสินะจากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหายูจิยูจิตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมา อารามนั่นถ้าเกิดเราทำลายอารามนั่นนะจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นคุซากาเบะเนี่ยก็ได้ตอบกลับจะว่าไงดีโดยปกติแล้วนะวัตถุที่ได้มีการแปลงเป็นรูปธรรมเมื่อกาอาณาเขตส่วนใหญ่นะจะไร้บทบาทหรือไร้หน้าที่หรือจะให้พูดเข้าใจง่ายเลยคือการมีก็เหมือนไม่มีไร้ตัวตนนั่นแหละและจากนั้นเมเมเนี่ยก็ได้พูดเสริม กรณีของอารามนั่นนะเป็นแค่สัญลักษณ์ของอาณาเขตเท่านั้น เพราะฉะนั้นต่อให้เราทำลายไปก็ไร้ความหมายซึ่งดูเหมือนจากการที่โกโจที่มีริคุกันน่ะยังปล่อยวางอารามนั่นดังนั้นเราก็สามารถสันนิษฐานได้ว่าที่เรากำลังคิดอยู่น่ะคือเรื่องจริงแต่แล้ววินาทีนั้นเคียร่าเนี่ยก็ได้สบถออกมาแย่แล้วแย่แล้วแบบนี้นะงั้นแบบนี้ก็เท่ากับว่าหมดหนทางในการรับมือสุคุนะแล้วสิและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของโกโจอีกครั้งซึ่งเหมือนในตอนนี้ตัวของโกโจเนี่ยกำลังใช้วิชาเงารูปแบบใหม่นั่นก็คืออาณาเขตแบบย่อหรือว่าอาณาเขตแบบง่ายทำให้ตอนนี้คุซากาเบะที่ได้เห็นเนี่ยถือเหงื่อตกบ้านะอาณาเขตแบบง่ายเหรอซึ่งเหมือนยูจิตอนนี้จะตกใจนะฮะที่คุซากาเบะเนี่ยตกใจแล้วไงตอนแรกอาจารย์โกโจบอกว่าทำไม่เป็นล่ะและจากนั้นคุซากาเบะเนี่ยก็ได้พูดต่อ ไม่กรณีของโกโจนะไม่เรียกว่าทำไม่เป็นแต่หมอนั่นนะไม่สามารถสอนลูกศิษย์ได้มากกว่าอัจฉริยะอย่างเจ้าหมอนั่นที่สามารถทำได้ทุกอย่างตั้งแต่แรกนะมันไม่ได้เรียกว่าทำไม่เป็นแต่เรียกว่าไม่สามารถสอนใครเป็นมากกว่าทำให้ตอนนี้ฮาคาริเนี่ยก็ได้สบถมาสอนไม่เป็นแต่ให้ดูแลเด็กปีหนึ่งเนี่ยนะคิดได้ไงวะเนี่ยจากนั้นเนี่ยเมื่อตัวของโกโจกำลังใช้อาณาเขตแบบง่ายอยู่วินาทีนั้นนะฮะโกโจก็เริ่มใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาตัวโจโซที่เห็นการต่อสู้เนี่ยก็ได้พูดออกมาใช้อาณาเขตแบบง่ายเพื่อปัดป้องกันโจมตีที่ว่าโจมตีโดนแน่นอนพร้อมกับที่ได้มีการใช้งานคุณไสยย้อนกลับในการฟื้นฟูร่างกายแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าจะสามารถคุมพลังคำสาปได้ทั้งที่ได้มีการใช้คุณไสยย้อนกลับอยู่แต่ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้ที่จะต้องเผชิญหน้ากับอาณาเขตเต็มรูปแบบแล้วก็ประสิทธิภาพของอาณาเขตแบบง่ายทำได้อย่างมากสุดเลยคือการถ่วงเวลาเท่านั้นและจากนั้นภาพก็ตัดมาที่การต่อสู้ของโกโจสุคุนะอีกครั้งในตอนนี้อาณาเขตแบบง่ายของโกโจเนี่ยก็เริ่มพังทลายซึ่งขณะที่อาณาเขตแบบง่ายเนี่ยกำลังสลายโกโจนะฮะก็ได้บุกเข้าโจมตีสุคุนะและแล้วเมื่ออาณาเขตแบบง่ายของโกโจได้สลายตัวของสุคุนะนะฮะก็เริ่มใช้อาคมในการเข้าโจมตีทำให้ตอนนี้ใบหน้าของโกโจเนี่ยก็ได้บาดเจ็บจากการถูกโจมตีอีกครั้งเรียกได้ว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยดูยังไงสุคุนะก็ได้เปรียบซึ่งเมื่อโกโจถูกโจมตีโกโจเนี่ยก็เริ่มพยายามในการกางอาณาเขตแบบง่ายอีกครั้งซึ่งเมื่อสุคุนะได้เห็นเนี่ยสุคุนะตอนนี้นะฮะก็ได้พูดออกมา น่าเบื่อชิบซึ่งเมื่อสิ้นเสียงของสุคุนะเหมือนว่าในตอนนี้ร่างของโกโจเนี่ยจะไม่โดนคุณไสยย้อนกลับในการรักษาทำให้ตอนนี้คนดูการต่อสู้เนี่ยถืองงจากนั้นคุณซากาเบะเนี่ยก็ได้พูดออกมาแล้วทำไมหมอนั่นน่ะกลับเลิกใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาตัวเองกันล่ะแต่แล้วตัวของยูตะเนี่ยก็ได้พูดต่อถ้าเกิดจะบอกว่าพลังงานคำสาปของอาจารย์โกโจหมดแล้วก็เรื่องนั้นนะไม่น่าเกิดขึ้นแน่แต่แล้วอิโนะเนี่ยก็ได้พูดต่อบ้านะอันนั้นมาในกรณีที่ได้มีการต่อสู้ปกติไม่ใช่หรอแต่ว่าการต่อสู้นี่เนี่ยโกโจใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาตัวซึ่งคุณไสยย้อนกลับนะกินพลังงานคำสาปเป็นเท่าตัวแถมหนำซ้ำเลยคือตัวของโกโจนะเพิ่งกางอาณาเขตมาและอีกอย่างเลยคือคนที่ได้ต่อสู้ได้ในตอนนี้นะคือ เรียวเมนสุคุนะและจากนั้นภาพก็ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้งอาณาเขตแบบง่ายของโกโจตอนนี้เนี่ยก็ได้พังทลายซึ่งเมื่ออาณาเขตแบบง่ายครั้งที่สองได้พังทลายลงไปปุ๊บร่างกายของโกโจเนี่ยก็เริ่มถูกโจมตีหรือว่าโกโจซาโตรุนั้นจะพ่ายแพ้ในศึกการต่อสู้ครั้งนี้แต่แล้ววินาทีนั้นขณะที่ร่างของโกโจเนี่ยกำลังบาดเจ็บตัวของโกโจเนี่ยก็ได้พุ่งไปกอดคอสุคุนะไว้ทำให้ตอนนี้สุคุนะเองเนี่ยตกใจเล็กน้อยเดี๋ยวนะความเร็วตะกี้สิ่งนั้นคือ อาคมย้อนกลับซึ่งเมื่อสิ้นความคิดนั้นโกโจเนี่ยก็ได้หย่อนตัวเพราะว่าชี้นิ้วไปหาหน้าสุคุนะวินาทีนั้นยูตะที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้พูดออกมา เป็นไปได้ด้วยเหรอ หรือว่าสาเหตุที่ตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยไม่รักษาบาดแผลเลยคือตัวของอาจารย์โกโจเลือกในการใช้งานคุณไสยย้อนกลับเพื่อฟื้นฟูพลังงานคำสาปที่ได้ถูกใช้ไป และภาพก็ได้ตัดมาหาโกโจอีกครั้งเสียงโกโจเนี่ยก็ได้พูดออกมาอาคมย้อนกลับไสยเวทสีแดง อากาสิ้นคำพูดนั้นพลังอากาศของโกโจเนี่ยก็ได้กระแทกหน้าสุคุนะทำให้ร่างของสุคุนะนั้นได้พุ่งไปกระแทกอารามและจากนั้นเสียงโกโจเนี่ยก็ได้พูดออกมา ไม่ง่ายเลยฮะพร้อมกับที่ในตอนนี้โกโจกำลังใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาบาดแผลและแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่สองร้อยยี่สิบหกก็ได้จบลงไปเดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนจากกันไปขอถามก่อนว่าใครอ่านมังงะพลัสบ้างผมถามจริงๆนะฮะเวลาคุณอ่านมังงะพลัสแปลไทยเนี่ยคุณหงุดหงิดบ้างไหมอย่างเช่นในตอนท้ายนะฮะที่โกโจเนี่ยได้โจมตีสุคุนะเสร็จโกโจนะฮะก็ได้พูดออกมาว่า เหนื่อยเว้ยขอถามอีกทีจริงๆคือโกโจมันจะพูดจาอย่างนี้เหรอเหนื่อยเว้ยอย่างเงี้ยเหรอส่วนตัวนะผมมองว่ามันไม่ใช่แล้วนะมันไม่ใช่แล้วและอีกอย่างนึงนะที่อ่านและยังงงๆเนี่ยนั่นก็คือคุณไสยย้อนกลับเนี่ยพอเป็นมังงะพลัสนะฮะได้มีการเขียนไว้ว่าอาคมย้อนกลับอันนี้ก็พอเข้าใจได้เล็กน้อยนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผมได้มีการใช้คำว่าอาคมย้อนกลับไสยเวทสีแดงเนี่ยอันนี้มังงะพลัสเนี่ยก็ได้เขียนไว้ว่าย้อนอาคม อากะโลหิตคือไม่ใช่อะไรหรอกคือมันใช้คำค่อนข้างใกล้เคียงกันมากอะอย่างเช่นคำว่าอาคมย้อนกลับสักพักพอใช้อากาไม่ใช่คำว่าย้อนอาคมเอาจริงแล้วผมว่าคำแปลของ ไอ คิว อี อ่ะค่อนข้างแปลได้สวยมากนะฮะและคือโดยส่วนตัวนะรวมเล่มฉบับแรกๆเลยอ่ะแปลได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่คือช่วงตอนนั้นเนี่ยมันแปลได้งงมากดังนั้นแล้วเนี่ยจึงได้มีการ revise ใหม่พอ revise ใหม่ปุ๊บเนี่ยคำพูดแม่งก็เปลี่ยนยกชุดเลยเนี่ยผมจากกลางอาณาเขตเป็นคำว่าเรียววิคิเทนไคทุกอย่างคือเปลี่ยนใหม่หมดซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมชอบคำแปลดั้งเดิมกับคำแปลของ ไอ คิว อี มากๆอ่ะคือส่วนตัวนะมันชอบคำแปลของค่ายนี้ดังนั้นแล้วผมเนี่ยจึงได้หยิบคำพูดของ ไอ คิว อี มาซะส่วนมากดังนั้นถ้าเกิดใครงงนะฮะได้โปรดถามหลายคนบอกว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่พูดตามมังงะพับที่ได้แปลถูกลิขสิทธิ์คือยังไงอ่ะคุณจะให้ผมพูดตามพูดของอาจารย์โกโจเลยเหรอ เฮ้อ เหนื่อยเว้ยงั้นเอาเป็นงี้แล้วกันหนูก็มีทางของหนูแมวก็มีทางของแมวทางใครทางมันแล้วกันนะฮะลองดูว่าชอบแบบไหนแล้วค่อยว่าอีกทีเนี่ยผมงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะและถ้าเกิดใครนะฮะต้องการสมทบทุนกับไมค์ใหม่ผมสามารถกด Super Thanks ได้เนี่ยผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนี่ยผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และคลิปหน้านะฮะบอกเลยว่ามันเดือดแต่มังงะที่หน้างดนะครับผมมังงะในตอนหน้าโกโจในตอนนี้นั้นมีมุกเกนในการหนีออกจากอาณาเขตสุคุนะได้แล้วส่วนสุคุนะในตอนนี้นั้นจะแก้เกมกลับยังไง การต่อสู้ใน week หน้าเนี่ยกล้าพูดเลยว่าดุเดือดแน่นอน แถมมังงะในตอนนี้นะฮะโกโจแม่งคือมั่นใจจัดๆเนี่ยผม ถึงแม้ตัวเองเนี่ยจะไม่สามารถใช้มูเกนได้ แต่ก็ยังกล้าพูดว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของเทคนิคอาคมแล้วก็ ยังไงตัวฉันก็แข็งแกร่งกว่า กล้าพูดมากนะฮะ มันหน้ามันโหนกจัดๆเนี่ยผมกับอาจารย์โกโจคนนี้ ร่างกายโดนฟันเละแต่ก็ยังกล้าพูด แต่ก็ต้องยอมเขานะฮะ เหมือนว่ามังงะตอนนี้อาจารย์โกโจเนี่ยจะสามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้ว่า การต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นไปอย่างสูสี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยอาณาเขตของสุคุนะเนี่ยทำให้สุคุนะได้เปรียบจริงๆนะดังนั้นแล้วก็ต้องรอดูนะฮะว่าโกโจที่ได้มุเกนกลับมาเนี่ยจะใช้สิ่งไหนในการตอบโต้ แถมอาจารย์โกโจยังกล้าฟันธงอีกว่าเทคนิคอาคมของตัวเองเนี่ยคือแม่งเหนือกว่ามากอ่ะคือตรงจุดนี้เนี่ยผมกำลังนึกตามอยู่ว่าอาจารย์คนเขียนเนี่ยกำลังให้เรานึกถึงจุดไหน จุดที่อาจารย์โกโจเนี่ยมีพลังงานคำสาปที่ไร้สิ้นสุดหรือเปล่า นั่นก็คือวงจรในการสร้างพลังงานคำสาปเนี่ยผมหมุนไปหมุนมาอะไรงั้นเหรอ งั้นถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าโกโจคิดว่าสุคุนะไม่สามารถทำได้สิ ผมขอพูดเป็นกลางไว้ก่อนนะฮะอย่าได้มีการตีกันเลยคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนื้อผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับและคลิปหน้าเจอกันเนี่ยผมกับเรื่องของอาคมอาจารย์โกโจบ๊ายบาย